คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันพุธที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับหลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่ นะครับแนวทางเลขธูปปู่ออกสามเก้าสาม แนวทางออกเก้าสองนะครับบางท่านก็จัดลงจัดขึ้น นะครับเป็นเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ นะครับก็ได้มีความโชคดีก็คอมเมนต์กันเข้ามาอยากชมเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมี เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผมเป็นคาถาขอโชค เป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคาดาสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่สนใจคาถาพระคาดาก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระ ยิ่งจะดีนะครับก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสัง อิสียสังมหาอิสียสังมุนียสัง มหามุนียสังจักกวัตติยสังมหาจักกวัตติยะสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกา จริยายนะสังเอเตนะยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุมิหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยทีทางหุรูหุรูสวาหายะ สาธุสาธุสาธุ ขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันพุธที่ สิบแปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชม มีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวดต่องวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีปู่ทวด ก็ขอบุญบารมีปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดออกในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันพุธ ที่ สิบแปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชม มีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวด ต่องวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับ ความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับ สำหรับแอดมินเห็นก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมได้เผื่อความเห็นตรงกันนะครับเผื่อมีโชคด้วยกันกับแอดมินนะครับ ก็อย่าลืมจัดลงนะครับ จัดขึ้นนะครับด้วยนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องอย่าเป๊ะเลยนะครับ จัดลงจัดขึ้น หรือเห็นเป็นตัวไหนก็ลองกลับหัวกลับหางเอาด้วยนะนะครับ ก็ ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีความโชคดีสำหรับวันนี้ถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางเลขธูปบารมีหลวงปู่ทวดก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์นะครับ ให้ทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคีนำโชคพอเลยก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ